สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาเบิ่งสวนเงาะครับ ด้านหลังนี่ครับ เป็นเงาะปลูกประมาณ 3 ปีกว่าแล้วครับ ก็ได้ผลผลิตแล้วครับ แต่ปีที่แล้ว อากาศมันร้อน ดอกมันเลยร่วงหมดอะครับ หน่วยบ่จับเลย เอา พามาเบิ่งกันครับ นี่ครับ สวนบักเงาะครับ ปีนี้ว่าที่เป็นจั่งใดบุ อากาศปีนี้ที่ได้บ่บุ นี่ครับ อันนี้เป็นบักเงาะนะครับ สวนผสมผสานครับ เงาะ 3 ปีกว่าครับ แต่ก็ได้ผลผลิตแล้วครับ ปีที่แล้วอากาศมันร้อนครับ จับมาก็ร่วงหมดครับ ปีนี้มันดีเป็นจั่งใดบุ อากาศปีนี้ เป็นตาได้จักหน่อยบ่บุ พาชมสวนกันมื้อนี้ นี่ครับ อันนี้สวนเงาะครับ ปลูกไว้ทั่วแล้วครับ บักเงาะ ปลูกระหว่างต้นยางมันห่างหลายก็เลยปลูกนะครับ ต้นยาง เดี๋ยวก็ได้ตัดถิ่มแล้วครับ เดี๋ยวก็บริหารจัดการตัดครับ เงาะบักทุเรียนอยู่นำกันนะครับ แต่มันก็ติดพอ อันนี้ชุดใดบุครับเนี่ย เป็นดอกมาเรื่อยๆ อากาศเปลี่ยนแปลง นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งทุเรียนต้นนี้ครับ ส่วนของผม ผมที่จิกยอดนะครับ คือตัดยอดนะครับ ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ตัดยอดเพื่อว่าที่ให้โคนต้นมันใหญ่ครับ ให้ลำให้กิ่งก้านมันใหญ่ครับ ให้มันขยายครับ ต้นนี้คือกันครับ ต้นนี้ก็โดนตัดไปแล้วครับ ยอด นี่ครับ แต่เขาก็ที่สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ครับ ยอดใหม่ขึ้นมาครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ่งหลักเขาแล้วครับ ต่อไป เอา คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับเด้อ สวัสดีครับ